Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทย สิบห้าจุดสามศูนย์ นาฬิกานะครับประเด็นข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชมมีให้ได้เสพหรือว่าให้ได้ถกเถียงกันหลายประเด็นกันเลยทีเดียวเรียกว่าหยิบยกประเด็นดราม่าทั้งนั้นเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นตะลึงกันทั้งบางนะฮะนักข่าวดังยืนยันว่าชาบีอลอนโซเคยบอกกับเขานะครับว่าเขาอยากคุมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อจากเป๊ปกัวเดียล่านะครับ ไปขุดมาเอาแต่ใสอีกพ่อแม่พี่น้องส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ฟันธงว่ามีโอกาสแค่ไหนนะครับที่เจเกนคล็อปและชาบีอลอนโซจะได้ดวลกันในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกอันนี้น่าสนใจนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ลิเวอร์พูลของเรานิวคาสเซิลยูไนเต็ดรุงแย่งตัวฟาเรริโกเคียซ่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะฮะเตรียมลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวนี่คือประเด็นนะครับที่เป็นสรุปข่าวลิเวอร์พูลในช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับจากชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลโดยผมแอดมินเม้งเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับเราไปเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะครับท่านผู้ชมตะลึงกันทั้งบางกันเลยทีเดียวนะครับนักข่าวดังยืนยันว่าชาบีอลอนโซเคยบอกกับตัวของเขานะครับว่าอยากคุมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อจากเป๊ปกัวเดียล่า โดยมีรายงานล่าสุดนะครับที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจะต้องตกตะลึงไปตามๆกันนะครับเมื่อมีรายงานว่าชาบีอลอนโซนั้นมีอีกหนึ่งความฝันของเขานะฮะที่อยากจะทำในอนาคตนั่นก็คือการเป็นกุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอนาคตถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งทางด้านของเป๊ปกัวเดียล่าตัดสินใจอำลาแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ถึงนั้นคำพูดดังกล่าวของชาบีอลอนโซนั่นอาจจะเป็นเพียงแค่แนวความคิดว่าต้องการที่จะคุมทีมใหญ่ที่เทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่านั้นก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะมันเป็นคำพูดที่ตัวของคนนั้นเคยพูดเอาไว้ในสมัยที่ยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังนั่นเองนะครับ โดยรายงานนี้มาจากเกลิมบาลาเก้นะฮะซึ่งเป็นนักข่าวสายฟุตบอลชาวสเปนได้ออกมาสัมภาษณ์ล่าสุดในรายการ The Football News Show ทางด้านของช่อง บี บี ซี Sport นะครับโดยอ้างข้อมูลข่าวที่น่าตกตะลึงว่าตัวของคนนั้นมีข้อมูลภายในที่เป็นความลับเกี่ยวกับชาบีอลอนโซ มาบอกให้กับทุกคนได้รับทราบนะครับหลังจากที่ณตอนนี้ตัวของนั้นกำลังทำผลงานในการเป็นผู้จัดการทีมสโมสรเบอร์เลเวอร์คูเซ่นได้อย่างยอดเยี่ยมและคาดการณ์ว่าในฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ชาบีอลอนโซจะประสบความสำเร็จในการทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับแต่ถึงนั้นตัวของเขาก็เคยได้มีการพูดคุยกับชาบีอลอนโซเมื่อครั้งในอดีตที่ผ่านมานะครับโดยก่อนที่ตัวของคนนั้นจะตัดสินใจย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมให้กับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยตัวของชาบีอลอนโซนั้นก็ได้บอกกับเอเย่นส่วนตัวของเขานะครับว่า คุณรู้อะไรไหมผมคิดว่าถ้าผมทำผลงานได้ไม่ดีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นผมจะกลับไปที่เรอัลโซซิดัด ที่ที่ผมจากมาอีกครั้งแต่ถ้าหากว่าผมไปได้ดีกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแล้วแล้วก็เป้าหมายถัดไปของผมก็จะเป็นลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดและไบเยิร์นมิวนิกแต่ในอนาคตถ้าเป็นไปได้ผมก็อาจจะขอเพิ่มแมนเชสเตอร์เข้าไปในรายการของผมด้วยอีกเทียมผมต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองกับสโมสรใหญ่และมีโอกาสที่ผมจะทำมันทันทีแต่สำหรับณตอนนี้ผมมีงานที่จะต้องประสบความสำเร็จกับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นส่วนอนาคตจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นคงต้องมารอดูกันอีกที โดยคำพูดดังกล่าวนี้นะครับเป็นคำพูดของชาบีอลอนโซที่พูดเอาไว้เมื่อสองปีก่อนนะครับที่ตัวคนคนนั้นได้ตัดสินใจย้ายไปเป็นผู้จัดการทีมสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซึ่งถือได้ว่าตัวของชาบีอลอนโซเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานที่อยากจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชมและก็เชื่อได้ว่าณตอนนี้ความต้องการของเขานั้นอาจจะเปลี่ยนไปแล้วแต่ลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดของกุนซือหนุ่มในวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็บทสรุปนะครับก็คือเคยออกมาพูดเมื่อสองปีก่อนนะครับถ้าหากเป็นไปได้ก็อยากจะคุมทีมใหญ่ๆอย่างแมนเชสเตอร์นะครับแต่เป้าหมายของชาบีอลอนโซนั่นก็คือสโมสรลิเวอร์พูลและก็เรอัลมาดริดและก็ไบเยิร์นมิวนิกคือสามสโมสรที่เขาอยากจะคุมทีมนะครับเนื่องจากเขาเคยเป็นอดีตนักเตะของสามสโมสร ที่ได้กล่าวมานะครับฉะนั้นแล้วนะครับต้องลุ้นกันนะครับในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะท่านผู้ชมซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับฟันธงออกมาว่ามีโอกาสแค่ไหนนะครับที่เจอร์เก้นคล็อปจะดวลกับชาบีอลอนโซในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีก สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับทีมดังในศึกพรีเมียร์อังกฤษได้ถูกยกย่องให้เป็นทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมโดยที่ผ่านมานั้นร้านพูหลายสำนักในเมืองผู้ดีต่างก็ออกมายกให้ลิเวอร์พูลของเราเป็นเต็งหนึ่งในรายการนี้แบบท่วมท้นทุกสำนักโพลเลยทีเดียวนะครับแต่ถึงนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างก็ออกมาแสดงความคาดหวังว่าอาจจะเห็นการดวลกึ๋นกันของสองกุนซือชื่อดังแห่งยุคระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับชาบีอลอนโซที่ในตอนนี้ทั้งลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์รายการนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับท่านผู้ชมได้มีการนำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาใช้คำนวณผลถึงโอกาสว่าทีมไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้และลิเวอร์พูลของเรานั้นก็มีโอกาสมากแค่ไหนนะครับที่จะไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศ ในขณะที่ทางด้านของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมของชาบีอลอนโซจะมีโอกาสหรือไม่ที่จะทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศและพบกับทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราในเกมนัดสุดท้ายของถ้วยยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับทางสถาบัน โอ แอล บี จี นะครับได้นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้มาคำนวณข้อมูลสถิติปัจจุบันนะครับในตำแหน่งลีกและสถิติการแพ้ชนะในฤดูกาลนี้ ตลอดจนข้อมูลทางประวัติศาสตร์และความสำเร็จที่ผ่านมาในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปของทั้งลิเวอร์พูลและไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับโดยลิเวอร์พูลนั้นได้รับโอกาส สามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้นะครับท่านผู้ชมในขณะที่ทางสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของกุนซือชาบีอลอนโซนั้นก็มีโอกาสจะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศอยู่ที่ สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทางซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั่นก็ยังคำนวณอีกนะครับว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองสโมสรในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้โดยมีโอกาสเข้าชิงและมาเจอกันนะครับอยู่ที่ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ในขณะที่การคำนวณและโอกาสเส้นทางของลิเวอร์พูลจากรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศนั้นพบว่าลิเวอร์พูลของเรามีโอกาสผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศสูงถึง สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยสโมสรที่ถูกมองว่ามีโอกาสสูงสุดที่จะทะลุเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศและเป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลนั้นก็คือสโมสรไบรตันทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีโอกาสอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ก็ฟันธงว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของชาบีอลอนโซน่าจะกระเด็นตกรอบด้วยมือของไบรตันในรอบรองชนะเลิศนะครับ ในขณะที่โอกาสของทีมอื่นที่มีโอกาสทะลุไปถึงรอบชิงชนะเลิศนั้นประกอบไปด้วยดังนี้ สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นอีกทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ถูกระบุนะครับว่ามีโอกาสที่ สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในการทะลุเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศแต่โอกาสเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศมีเพียงแค่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นขณะที่สโมสรอื่นอย่างเบนฟิก้า เอซีมิลาน และอตาลันตาทั้งสามทีมนั้นนะฮะมีโอกาสรวมกันอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สรุปก็คือลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งเต็งจ๋าแบบสุดๆสำหรับรายการนี้เพราะมีเปอร์เซ็นต์การเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศและคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกสูงกว่าทีมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับและร้านพูทุกสำนักก็ฟันธงด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนดังนั้นเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลของพวกเราในฤดูกาลนี้จะไปได้ไกลถึงขั้นคว้าแชมป์ยูโรปาลีกซึ่งเป็นถ้วยใบสุดท้ายที่เจอร์เก้นคล็อปยังไม่เคยทำได้กับลิเวอร์พูลเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จหรือไม่นะฮะโอ้โห ก็ต้องติดตามชมกันนะครับ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับตลาดซัมเมอร์นี้เตรียมไฟลุกกันเลยทีเดียวสโมสรลิเวอร์พูลท็อตแนมฮอตสเปอร์และนิวคาสเซิลเปิดศึกลุมแย่งตัวเฟเดริโกเคียซ่า อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดนะครับที่อาจจะทำให้แฟนๆลิเวอร์พูลกลับมามีความหวังในตัวของเฟเดริโกเคียซ่าศูนย์หน้าทีมชาติอิตาลีอีกครั้งนะครับหลังมีรายงานว่าณตอนนี้ทางด้านของสโมสรยูเวนตุสนั้นกำลังหัวร้อนแบบสุดๆนั่นก็เพราะว่าทางด้านของเคียซ่านั้นนะครับไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับยูเวนตุสเสียที พร้อมทั้งออกมาอ้างว่าขอทุ่มเทกับยูเวนตุสให้เต็มที่ซะก่อนและจะมีการตัดสินใจอีกครั้งในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งทางยูเวนตุสเองนั้นก็รู้ดีว่านั่นเป็นเพียงแค่คำพูดเพื่อซื้อเวลาของเคียซ่าและเป้าหมายของเคียซ่านั้นอาจจะเป็นการย้ายออกจากถิ่นตูรินในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับท่านผู้ชมณตอนนี้เฟเดริโกเคียซ่าเหลือสัญญากับทางด้านเจ้ามาลายูเวนตุสจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบห้า เท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากรอให้จนถึงหลังจบฤดูกาลนี้แล้วก็เฟเดริโกเคียซ่านั้นอาจจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับทางยูเวนตุสในทันทีซึ่งในความหมายนั่นก็คือยูเวนตุสนั้นจะต้องตกอยู่ในความเสี่ยงนะครับที่จะเสียเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมไปแบบฟรีๆถ้าหากไม่สามารถต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางศูนย์หน้ารายนี้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับดังนั้นถ้าหากยูเวนตุสต่อสัญญากับเฟเดริโกเคียซ่าไม่เป็นผลสำเร็จแล้วก็มีโอกาสสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชมที่จะจำใจจะต้องปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในราคาที่ถูกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลยนะฮะ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากกัตเชลตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าณตอนนี้การเจรจาระหว่างยูเวนตุสกับฟเดริโกเคียซ่านั้นยังคงอยู่ห่างไกลจากคำว่าประสบความสำเร็จและยูเวนตุสนั้นกำลังหัวเสียเป็นอย่างมากกับการที่ตัวของฟเดริโกเคียซ่ายังไม่ยอมเลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่เสียทีดังนั้นนะครับณตอนนี้จึงไม่มีความแน่นอนอะไรแล้วว่าฟเดริโกเคียซ่าจะอยู่กับยูเวนตุสต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ โดยณตอนนี้นะครับก็มีรายงานข่าวว่าทั้งลิเวอร์พูลของเราท็อตแนมฮอตสเปอร์ต่างก็กำลังจับจ้องและแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเฟเดริโกเคียซ่าด้วยกันทั้งสามทีมและเชื่อได้ว่าเมื่อถึงช่วงตลาดการแข่งขันนักเตะหน้าร้อนเปิดทำการ โดยทั้งสามสโมสรนั้นนะครับจะทำการแข่งขันแย่งชิงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่สโมสรของตัวเองให้ได้อย่างแน่นอนและจากการที่คินันเยลดิดนะครับปีกดาวรุ่งของยูเวนตุสที่สามารถแจ้งเกิดได้ในฤดูกาลนี้และกำลังโชว์ฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้นั้นก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้ยูเวนตุสยอมปล่อยตัวเฟเดริโกเคียซ่าออกจากทีมไปก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะมีตัวแทนที่สามารถแทนที่ของเฟเดริโกเคียซ่าได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางลิเวอร์พูลนั้นต้องการให้เฟเดริโกเคียซ่าเข้ามาเป็นตัวเลือกสำคัญในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ที่ในตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้ศูนย์หน้าทีมชาติอียิปต์โมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นจะตัดสินใจอนาคตของเขาอย่างไรบ้างว่าจะอยู่กับทีมต่อไปหรือย้ายออกจากทีมไปเพื่อค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งทางลิเวอร์พูลของพวกเราก็มองว่าฟาเรดิโกเคียซ่าคือนักเตะที่ใช่และสามารถมาแทนที่ในตำแหน่งของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ แล้วแฟนๆนะครับในช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลชอบหรือเปล่านะครับฟาเรดิโกเคียซ่านะครับนักเตะคนนี้นะฮะโอ้สุดยอดนะครับถ้าหากอยู่ในช่วงที่เขาเนี่ยไม่มีอาการบาดเจ็บช่วงฟิตๆเนี่ยโอ้โหเลี้ยงบอลเนี่ยติดเท้านะครับความเร็วในการเลี้ยงบอลเนี่ยสุดยอดนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของความวูบวาบนะครับการยืนตำแหน่งเนี่ยดีเลยนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่สร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนตัวแอดมินก็ชอบเหมือนกันนะครับ สำหรับเคียซ่านะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมแฟนลิเวอร์พูลว่ายังไงนะครับเชิดดำคู่กรณีถูกเลือกเป่านัดชิงคาราบาวครับมันมาอีกแล้วผมมาพี่น้องมันมาอีกแล้ว เป่าชิงดำคาราบาวครับคริสคาวานานะครับได้ถูกเลือกให้เป็นกรรมการในเกมนัดชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวครับที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเชลซีซึ่งเขาก็เพิ่งมีประเด็นกับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงปลายปีก่อนนะครับคริสคาวานานะครับเคยลงทำหน้าที่ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนัดที่ลิเวอร์พูลของพวกเราเปิดรังแอนฟิลด์เจอกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็มีประเด็นร้อนเมื่อหงแดงฟ้องว่ามาร์ตินโอเดนการ์ดกองกลางกัปตันทีมของเอฟเออาร์เซนอลทำแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษและคิดว่าพวกเขาควรที่จะได้ลูกจุดโทษนะครับซึ่งจังหวะนั้นนะครับได้มีวลีเด็ดนะครับว่ามาเล่นบาสเกตบอลพ่อแม่พี่น้องแต่ทางด้านคริสคาวานัสเองกลับปล่อยผ่านนะครับโดยหลังจบเกมนั้นเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของเราก็ได้ออกมาตำหนิการทำหน้าที่ของทีมงานกรรมการอย่างหนักในเกมเกมนั้นนะครับ แต่ล่าสุดอย่างไรก็ตามนะครับที่จริงแล้วลิเวอร์พูลก็มักจะมีผลงานที่ดีนะครับในเกมที่คริสคาวานัสลงเป่านะครับเพราะพวกเรานั้นเป็นฝ่ายชนะถึงสิบสามเกมจากทั้งหมดสิบเจ็ดเกม ในทุกรายการที่คริสคาวานัสลงเป่านะครับโดยแบ่งเป็นการเสมอกับแพ้อย่างละสองนัดขณะที่เชลซีได้รับชัยชนะไปสิบเอ็ดเกมจากสิบสี่นัดในทุกรายการที่มีคริสคาวานัสเป็นกรรมการส่วนที่เหลืออยู่ก็คือการเสมอหนึ่งเกมกับแพ้สองเกมนะฮะ ก็ยืนยันชัดเจนนะครับเป็นคริสคาวานัสนะครับเป็นท่านเปาในนัดชิงชนะเลิศคาราครับลิเวอร์พูลพบเชลซีนะครับ เรามาต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับข่าวนี้นะฮะเป็นข่าวที่เกี่ยวกับอันโตนิโอ คอนเต้ซึ่งเขาได้ออกมาเปิดเผยนะว่าเคยพยายามคว้าสองแข้งรายนี้เพื่อตัดหน้าลิเวอร์พูลมาแล้วกับแมนยูแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ อันโตนิโอ คอนเต้นะครับกุนซือชาวอิตาลีก็ออกมาเปิดเผยนะฮะว่าสมัยที่ตัวเขายังเคยคุมสโมสรเชลซีเคยพยายามเป็นอย่างมากที่จะซื้อเวอร์กิล ฟานไดค์มาร่วมทีม และก็เคยที่จะซื้อโรเมลูลูกากูนะครับแต่ทั้งสองคนนั้นนะครับ เลือกย้ายไปสู่แมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลตามลำดับนะครับ สำหรับอันโตนิโอคอนเต้ถือว่าเป็นกุนซือคนล่าสุดของทางเชลซีที่สามารถนะครับพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้สำเร็จตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เข้ามารับงานนะครับแต่ทว่าเมื่อเขาโดนปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วก็ยังไม่เคยมีกุนซือรายไหนพาทีมเชลซีเป็นแชมป์ได้เลยนะฮะ โดยล่าสุดนะครับอันโตนิโอคอนเต้เปิดเผยนะครับว่า เขาเนี่ยเคยยื่นซื้อเวอร์กิลฟันไดสมัยอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันมาแล้วหวังที่จะปาดหน้าลิเวอร์พูลนะครับแต่เวอร์กิลฟันไดเลือกลิเวอร์พูลตามคำแนะนำของเจอร์เก้นคล็อปนะครับโดยเขาบอกว่ามันไม่ง่ายเลยตอนที่คุมเชลซีเพราะว่าคุณมีเป๊ปกัวร์ดิโอลาเป็นคู่แข่งเขาคือผู้จัดการทีมที่เก่งที่สุดในโลก แถมเขายังอยู่กับสโมสรที่พร้อมจะหนุนหลังเขาในทุกเรื่องในนักเตะที่เขาอยากจะได้เพราะว่าสโมสรก็อยากเป็นหนึ่งในโลกของฟุตบอลเช่นกัน แต่ส่วนตัวผมแล้วผมมักรับงานที่ต้องสร้างทีมเสมอผมจะเข้าไปสโมสรนั้นๆในช่วงเวลาที่ค่อนข้างยากลำบากแต่อย่างเชลซีเนี่ยแค่ฤดูกาลแรกผมก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยนะหลังจากนั้นผมก็พยายามอย่างมากที่จะเอาเวอร์กิลฟานไดค์กับโรเมลูลูกากูมาร่วมทีมให้ได้ผมคิดว่าทั้งสองคนนี้จะทำให้เชลซีเป็นหนึ่งของลีกไปอีกแสนนาน แต่สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คงรู้ดีว่าเวอร์กิลฟานไดค์ก็เลือกย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลของพวกเราตามคำแนะนำคำเกลี้ยกล่อมของเจอร์เก้นคล็อปส่วนโรเมลูลูกากูก็เลือกย้ายไปอยู่กับแมนยูนะครับทั้งทั้งที่ตอนนั้นน่ะเชลซียอมจ่ายค่าตัวให้กับ โรเมลูลูกากูแล้วนะครับแต่เจ้าตัวเลือกย้ายไปสู่แมนยูส่วนทางด้านของ เวอร์กิลฟานไดค์นะครับก็เชื่อคำแนะนำของเจอร์เก้นคล็อปโดยเจอร์เก้นคล็อปเราโทรไปเกลี้ยกล่อมนะครับสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้บรรจบกันนะครับคอนเต้ฟานไดค์แล้วก็ลูกากูนะครับ อันนี้ก็เป็น สื่อที่ออกมาให้ข่าวนะครับเป็น ความหลังย้อนคิดถึงความหลังนั่นเองนะครับ เราไปปิดท้ายข่าวน่ารักน่ารักกันหน่อยนะครับแฟนหงส์เนี่ยใจดีกันทั่วโลกจริงๆนะครับ โดยล่าสุดนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่สุราษฎร์ธานีนะฮะได้ขึ้นป้ายประกาศเลยนะครับว่ากินฟรีหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้นะครับ ก็เป็นความน่ารักของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับเป็นกันทั่วโลกนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยใจดีนะครับโดยล่าสุดร้านก๋วยเตี๋ยวดังนะครับที่สุราษฎร์ธานีเนี่ย ขึ้นป้ายไวนิลเลยนะฮะประกาศให้กินฟรีถ้าหากลิเวอร์พูลของพวกเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วก็เปิดเผยความในใจด้วยว่า ตั้งแต่จำความได้โดนแฟนแมนยูล้อเลียนมาโดยตลอดวันนี้มีโอกาสขอประกาศสัปดาห์บ้างนะครับ อพอดีนะครับแอดมินได้ไปเจอนะครับ เฟซบุ๊ก ของแฟนบอลคนหนึ่งนะฮะได้มีการแชร์โพสต์ของร้านก๋วยเตี๋ยว ที่มีชื่อร้านว่าอารินดาก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับได้ทำป้ายแบนเนอร์ติดเลยนะครับแล้วก็มีเด็ก น่าจะเป็นลูกของเจ้าของร้านหรือเปล่านะครับที่ใส่เสื้อลิเวอร์พูลนะครับน่ารักนะครับแล้วก็ประกาศว่า พร้อมให้กินฟรี ถ้าหากลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนะครับ โดยป้ายที่ประกาศนะครับที่เขียนไว้ว่าถ้าลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกทานก๋วยเตี๋ยวเรือฟรีตลอดทั้งวันพร้อมกับเขียนแคปชั่นในเพจของร้านด้วยว่าส่งท้ายกับเจเก้นคล็อป มาเอาใจช่วยหงแดงกัน ตามกติกานะครับหนึ่งทานเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือฟรีไม่อั้นยกเว้นเมนู หมูคุโรโบตะและเมนูเนื้อวากิวและสองนะครับต้องทานเฉพาะที่ร้านเท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าโอ้ น่ารักจริงๆนะฮะ ต้องลุ้นให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นะครับถ้าใครได้อยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไปชิมได้เลยครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าอลินดาก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับไปอุดหนุนแฟนหงแดงด้วยกันนะครับ นี่ก็คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับได้นำมาฝากกันช่วงเย็นของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์นะครับติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลของเราแบบติดขอบสนามกันเลยทีเดียวนะครับทั้งเช้าเช้าเย็นกับแอดมินเม้งนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการฝากด้วยนะครับนะครับช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะขอ เชิญแฟนๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลกับแอดมินเม้งนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ